พอวันหยุด เด็กก็เอาแต่ ดู iPad อย่างเดียวเลย เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกันนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์
หนูแม่จะจะไม่มีปีต้า
จูนจะทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์กับแม่ไหม
แม่ใจเมียหนูยิ้มหนูแย้เลย
ใช่ เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเจลลี่ในละลายในน้ำได
เอ้ย้ แม่
อะไร
ต้นแม่ต้นไม้แม่ตาย
วันนี้ป๊าป๊าตัดต้นไม้ให้แม่ด้วย เพราะว่าตรงนี้ยุงเยอะ ก็เลยให้ป๊าป๊าตัดให้ ป๊าป๊าตัดไปตียุงไป
ให้โย แม่หาเราถึงหลบแม่ น้ำเย็นนะแม่ดีตา ไปครับมีสีอยู่ท้า
อ่า วันนี้เราจะมาทำ
ใจ
Wonderful Jelly แบบนี้นะคะ
มันจะมูใจแบบนี้ตาหนูจะตามด้วยตาอันนี้ตอนทับ
เราจะสตาร์ทด้วยการในหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะเขาจะมี
อันนี้ตอนทับตอนอันนี้ตอนมันทับ
อ่ะอ่ะคุณแม่โชว์ก่อน
โตสตาร์ทแบบหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน no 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 no
อา
มันจะเป็นผงแคลเซียมแบบนี้ค่ะ
อาดีดี เชียร์ลี
ก็คือละลายน้ำอ่ากับผงแคลเซียมอันนี้นะคะ แล้วเขาจะมี เขาจะมีคำแนะนำบอกมาให้ แล้วก็เขาจะมีสีตัวนี้ มาให้ทั้งหมดหกขวดนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไปในพิมพ์อันนี้ แล้วก็ ไปอ่า
แม่สีบูให้ดู
ไปไปแช่ไว้ในน้ำผงแคลเซียม โอเค เดี๋ยวเรารอดูว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปเติมน้ำมาหกร้อยมิลลิลิตรก่อน
ตามตรงนี้
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่
โอเค ก็จะมีน้ำเท่าไหร่คะ หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ
หนึ่ง หกร้อย
อ่ะน้องจินเทลงไป
ไอ้หมดไอ้หมด
ให้หมดนะคะ โอเค พี่จุนเทอันนี้ลงไป ผงแคลเซียมอย่าให้โดนมือนะลูก
รอไหน
ลงไปในนี้ค่ะ
ไปด้วยหน่อย
อุ้ยแม่จะมดลูกอัม อ่ะ น้องจินเทออกไปอีกถุงนึงลูก
แม่ด้วยหน่อย
อ่ะ
แต่เต้
เทลงไปใช่ไหม
แม่แม่ตีให้
โอเค น้องจินเท เดี๋ยวคุณแม่ไปหาที่คนมา
ทำเถอะทำตอนนี้ทำพี่หมอ
อันนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้วทีนี้เราก็
ไอ
จะใช้สีอันนี้นะคะ
แม่จูใส่สีออเรนจ์
อ่ะ เดี๋ยวเราให้อันนี้ละลายก่อน แล้วเดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาเป็นเอ่อ artist ละกัน เพราะเรื่อง artist แม่ก็จะไม่เก่ง เค็มมะ อย่าเอามือเข้าปาก ทำไม ทำไม
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่อย่าไปจับ อย่าไปจับลูก
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
มันก็คือฟันไงลูก
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวนี้ข้างนี้อ่ะ
พี่จุนเราทำอะไรไหนบอกป๊าป๊าสิ
เดี๋ยวครับ ได้ครับแต่หนูอยากอันนี้อ่ะ
กำลังเหลือหวาเสร็จแล้วครับ
มันเป็นยังไงนะคะลูก
เดี๋ยวได้ไหมแม่
อย่าเพิ่ง
มา
ละลายอย่าง
ยายยายแล้ว
แบบนี้จะสนุกไหมคะ
ละลายอยู่นานหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยโอเคไหม
ละลายแล้วนะคะมองไม่เห็น
มันเหมือนเป็นน้ำเลยนะมันจะแข็งตัวได้ไหม ในน้ำแคลเซียมเนี่ย
แข็งตัวได้
<laughs> ได้ไหม ไหนใครจะเอารูปอะไรในนี้เขาจะมีเป็นรูปนี้มา
ได้รูปไดโนเสาร์นะคะรูปอันนี้
โชว์เดี๋ยว
จะได้รูปนี้
โอเค อ่ะเรามาเริ่มกันเลยอ่ะสตาร์ทจากอันนี้เอาสีนี้เหรอคะ
สตาร์ท
อ่ะอ่ะแล้วก็บีบลงไป สีเดียวเลยเหรอคะ โอ้โอ้น้องจินสวยมากเลยเอาให้สูงเลยค่ะลูกเอาให้สูงเลยค่ะ
ไม่เจอนี้
เอาหลายสีเหรอคะ น้องจินเอาสีอะไรสี green ไหมสี green ตรง leaf เอาไหม
ใหญ่ด้วย
พี่จูนต้องให้มันสูงนิดนึงนะคะลูกเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เป็นตัวแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ช่วยตรงนี้นิดนึงโอเคไหม
พอพอพอ
ไม่มันต้องสูงประมาณนี้ลูก
สีเมนั่น
อ๋อน้องจินผสมเหรอคะ โอเค โอเคแล้วตรงตัวอีกหน่อยนึงค่ะตรงตัวต้องใส่สี orange ไปหน่อยไหมคะ ตรงนี้เหรอ โอ้น้องจินระวังอย่าให้เข้าหน้านะคะลูก
มันสีเยอะไหมคะ
อ่ะได้ยังน้องจินผสมเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ อ่ะแล้วทีนี้เราก็จะได้แบบนี้มานะคะน้องจินทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวใส่ในนี้
น้องจินต้องช่วยเหลือ
แล้วก็เขาให้แช่ไว้อู้มันจะมีความอบอุ่นนิดนึงนะคะ
ช่วยช่วยเหลือว่าเด็ก
เขาแม่เพิ่งอ่านว่า
แต่จินช่วยเหลือ
แม่เพิ่งอ่านว่าเขาเขียนว่าให้
แช่
พิมพ์ก่อน เขาให้แช่พิมพ์ก่อนแล้วก็เอาพิมพ์ไปแช่ก่อน
ปิด
อ่ะเราต้องรอก่อนนะโอเคไหม
ขอโทษที แม่
อืม
จะบอกนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ น้องจินเราเราไปแช่อย่างนี้ no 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 อันนี้อย่าพึ่งค่ะอันนี้อย่าพึ่งโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ น้องจินขามันร้อนนะลูก
พี่ดูสีนี้ พี่สีนี้
จินทำอะไรต่อคะ
ใหญ่
โอ้ หลากหลายสี
วาย สีนี้ พี่จุนขอสีออกเลยไป
อืม อันนี้เราไม่ได้แช่ก่อนนะมันก็จะติดข้างล่างแบบนี้มันก็พังนะเราต้องแช่พิมพ์ก่อนนะประมาณสักแบบห้านาที เหมือนให้มันแบบมีตัวแคลเซียมน้ำแคลเซียม ซึมไปในตรงพิมพ์มันอะ มันก็จะดีกว่า
พี่จุนทาสีนี้
แม่จะทำ caterpillar สี green
มันเป็นสีกินอ่ะ อุ้ยมันตอนกินนะ
อ่าแล้วก็มีหู
มันตอนกินนะแม่
มีหูสี blue แล้วก็มีตาสี blue เอ๊ะ แล้วก็มีตัวเป็นลายจุดๆสี blue
แม่ต้อง
อ่าของคุณแม่สวยไหม
แม่แม่แขนร่วงมาจากไหน
มาดูสิ daddy มามาดูตรงนี้
แม่ขึ้นทางให้หน่อย
อืม ดึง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 
พี่จูนเก่งนะคะ
อุ้ยเก่งมากพี่จุนเก่งมาก โอ้ดูสิแต่มันจะนิ่มๆนะตอนนี้เขาให้อิ่มน้ำสัก เสร็จแล้วเหรอเธอเธอยังไม่เต็มเลยต้องให้เต็มเต็มลูกไม่งั้นมันไม่ร่อนออกมา ป๊าป๊าอยากลองไหมมา มานั่งทำ อ่ะคุณแม่ทำให้ โอ้พี่จุนชอบไหมคะอันนี้
ชอบ
พี่จูนรู้สึกว่ามันสนุกไหมคะ
พี่จูนทำเรนโบว์อยู่
แต่ต้องจูนต้องเอาให้มันหนากว่านี้หน่อยนะลูกมันจะได้ออกมาเป็นตัวอ้วนๆลูก
นี่ตอนแม่ อันนี้ตอนจริงตอนจริง
ป๊าป๊าทำอะไรแครปปี้เหรอ โอ้ป๊าป๊าเริ่มที่สีอะไร
ป๊าป๊า
อุ้ยน้องจินจะจะร่อนลงมาเองเหรอ อุ้ยเอาเอาแช่ไว้ลูกแช่ไว้เอาหน่อยหน่อยหน่อยอย่าใช้มือสิคะอย่าใช้มือสิคะอย่าใช้มือสิคะโอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลย โอเค เอามาทางนี้จะได้ไม่ขวาง
มันเป็นรูปไหมคะ
โอเคเอาแช่น้ำไว้ลูก
ถามจริงอะไร
โอ้แครปปี้ของป๊าป๊าก็ใกล้เสร็จแล้ว
แม่ถามจนเสร็จแล้ว จนคะเป็น
ต้องทำหนานิดนึงนะมันจะอ้วนๆเอาเอาเอาแช่ไว้แช่ไว้
อุ้ยแม่
นี่นี่แม่ช่วยแม่ช่วย มันจะช่วยร่อนได้โอเค
โอ้ย เฮ้ยตอนจริง
เอาแช่ไว้ก่อนลูกเอาแช่ไว้ก่อน
แม่จ๋าหิวน้ำอ่ะ
เขาแช่ให้มันมันแข็งก่อนลูก
แม่จะเอา
โอ้แครปปี้ป๊าป๊าเก่งนะเนี่ยป๊าป๊าเก่งไหม
เป็น เฮ้ยตูน ตูนตูนจะไปยังอ่ะ
อุ้ยเหมือนปูจริงเลยอ่ะ <laughs> มีลูกกระตายยัง ป๊าป๊าทำปูเหมือนปูไทยเลยอ่ะ เสร็จเนี้ย แม่ร่อนให้
แม่แม่จริง
ครับผม
เอาทำสิคะทำสิคะสี
ได้ได้ได้ครับพี่
มันน่ะ
ได้ผม เข้าเข้าไปดูที่นิวซีแลนด์มา
มันน่ะ ขอบคุณแม่
โอ้สวยมาก
เอาเว้น
โอ้พี่จุนทำหลายตัวแล้วนะคะเนี่ยไม่เห็นทำไดโนเสาร์มั่งเลย อ่ะป๊าป๊าทำให้เสร็จไหมอยากดูว่าสวยไหม
แม่ทำในโซนไหมคะ
อืมป๊าป๊าก็เอาลงไปร่อนในน้ำ
ลายโซนของจุดไหนไหมคะนี่
อ่ะพี่จุน
ต้องแช่นานไหม
เขย่าเขย่าอ่ะ แล้วก็แช่ไว้ห้านาที
แถวแม่ ป๊าป๊า
เขย่าให้มันหลุด
ป๊าป๊าอันนี้ก็หนาป๊าป๊า
โอ
one two three four five one two three four five one two three four five
้
มาป้าทำ turtle ให้ผมอันแรกอะ
อ่ะพี่จุนทำไดโนเสาร์ให้แม่ดูหน่อย
โอเค ด้วย
เอาสีอะไรคะ โอ้ไดโนเสาร์ให้พี่จุนทำหน่อยจิมันมีหลายลูกหลายตัวลูกก็แบ่งกันได้ แบ่งกันได้ไหม แชร์กันไหม เป็นสีพิงค์ทั้งหมดเลยเหรอ
แม่นาบี
อ้าวทำเลย
เว้ย ไม่ดี
สีอะไรมั่งคะเนี่ย
แม่หนูตามอ่อนดี
หนูต้องใส่ไว้ก่อนนะ
แล้วอยู่น้ำ ยืดต่อจะจับ
ตอนนี้ก็ทำมาให้หมดขวดเลยเหรอเธอจะทำให้หมดขวดเลยเหรอ
หมด
จะเล่นให้หมดเลยเหรอไม่เผื่อเล่นวันอื่นเลยเหรอ
เล่นสิ
เล่นวันเดียวหรือว่าเล่นวันอื่นด้วย
เล่นเดียว
วันเดียวเลยใช่ไหมให้หมดเลยเหรอโอเคโอเค
อุ้ย แต่ยังไม่ได้เต็มนะ
น้องจินชอบไหมคะแบบนี้
ชอบ
สนุกนะเนี่ย
มันตามไม่ ไอ้หน้าตาเลย
อืม เหมือนป๊าป๊าก็จะสนุกนะ
ตอนตุ้นตอนตุ้นอยู่ด้วย
ไหนแม่ลองจับดูว่ามันจะเป็นลักษณะแบบ แบบเนี้ย
ตอนตีนตอนตีนตามีอยู่น้ำ
เอาของจินเหรอคะ เอาคะ
ตามีอยู่น้ำ
โอ๊ย น้องจินบีบแรง ทะลักเลยอย่าไปบีบแรงสิลูกข้างในอ่ะมันต้องยัง
แม่ตามีอยู่น้ำ
ต้องแช่ให้มันแข็งหมดไง
แม่ตามีอยู่น้ำ
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ดึงๆเหมือนเจลลี่เลยอุ้ยตัวนี้น่ารักจังน้องจินอย่าบีบแรงลูกป๊าป๊าน้องจินบีบแรงจนเต่าป๊าป๊าทะลักออกมา
ไส้แตก
ไส้แตกออกมาเลยอ่ะ อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย
แม่เอามา โอ้อีบี แม่แม่น่าอยาก
อ่ะโอเควันนี้ก็จบกิจกรรมนี้แหละเราก็เล่นตรงนี้ไปก่อนนะเพราะใช้เวลา ทุกคนบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
this way
บ๊ายบายแม่สีโทโร่ไว้นะ
บ๊ายบายก่อน
แล้วสีดาวบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องจินบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ไม่สนใจแล้วบ๊ายบายค่ะ
ป๊าต่อเอาหน่อย ตุนต่ออาจิตุน มันเยอะมาไปหมดเลย
น้องจินโชว์หน่อย
เอ้ยนอนกัน
หนักจังก็วางไว้จีให้เขาแช่น้ำไว้ก่อนเป็นแบบนี้เหรอไหนขอดูหน่อย อ๋อมันจะตึงๆผิวขึ้นนะแต่ก็ต้องแช่ไว้ก่อน
ตอนที่มีนะจ๊ะ
มันจะอ้วนๆขึ้นแบบนี้เหรอคะ อืมแต่กินได้ไหมคะ
ไม่ได้
กินไม่ได้นะคะ
มันเป็นเตมีอ่ะ
ใช่มันเป็น
มันเพี้ยเนี่ยจริงนะ
เพื่อนๆอย่ากินนะ
เล่นดื่มมาเลย
เด้งดึงมากเลยห้ามกินนะคะ ไหนคุณแม่ดูสิ อุ้ยตัวนี้มันตลกจังเลยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตอนตุน
อุ้ยตัวนี้ป๊าป๊าทำสวย
แต่อันนี้มันตอนป๊าป๊ามันเล่นอยู่ไหม
อ่ะเอาแช่ไว้ก่อนค่ะลูก
ตอนนี้ถามจูนตลอดเหรอ
โอเค
ตัวตัวถามพี่จูน
โอ้โอ้อย่าเอาผิวลงไปแช่น้ำนี้ไม่ดีลูก
ตัวถามพี่จูนอะไรไหมคะ
เราต้องแช่ไว้ไป เดี๋ยวแม่ไปเปิดน้ำให้อาบน้ำกันดีกว่า ไป